สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในคลิปนี้นะครับเรามารีวิวข้อดีข้อเสียของเครื่องล้างจานนะครับหมื่นนิดๆที่เราจ่ายไปแต่ว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้เครื่องที่เรามารีวิวเป็นเครื่องล้างจาน Electrolux นะครับในรุ่น ESF 5206 เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็มีโค้ด LOW อยู่ด้านหลังนะครับมีความจุ 13 ชุดนะครับมี 6 โปรแกรมการล้างตั้งอุณหภูมิได้ 4 ระดับแล้วก็มีก้านสเปรย์ฉีดน้ำ 2 ก้านด้านบนด้านล่างมี Time Manager นะครับฟังก์ชันลดเวลาการทำงานลงครึ่งหนึ่งสามารถตั้งเวลาทำงานได้ 1-24 ชั่วโมงนะครับมีระบบ Air Dry Technology อบแห้งนะครับอันนี้ช่วยให้อากาศภายนอกนะครับไปช่วยในการอบแห้งให้จานชามแห้งเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็แห้งสนิทแล้วก็ดูใสแวววาวด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเตรียมการล้างกันนะครับอันนี้ผมก็ใช้วิธีการ แยกจานชามนะครับที่ใช้แล้วมื้อนึงมันไม่เยอะครับก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็พักเอาไว้แล้วค่อยมาจัดเรียงนะครับโดยเรียงให้เอียงเพื่อว่าก้นถ้วยก้นชามเนี่ยครับเขาจะเอียงลาดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับไม่เป็นที่เก็บกักน้ำที่ผ่านมาจากหัวสเปรย์นะครับจะได้ไม่ตกค้างนะครับก็เรียงตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างนะครับสังเกตว่าพอเราใช้เครื่องล้างจานนะครับก็พยายามเลือกใช้จานชามที่ เข้ากับเครื่องของเรานะครับสามารถเรียงได้ง่ายนะครับก้นไม่ลึกมากนะครับเป็นจานแบนๆนี่ก็จะช่วยให้เรียงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมก็วันหนึ่งไม่เต็มนะครับก็มื้อหนึ่งไม่เต็มครับก็อาศัยเป็น2มื้อนะครับพอได้จานชามเยอะแล้วก็มาเรียงครับช้อนเขาก็จะมีตะกร้านะครับเป็นรูๆให้เราเสียบนะฮะด้ามช้อนลงไปในการที่จะจัดเรียงเตรียมก่อนที่จะเข้าสู่การทำการล้างนะครับ ถ้าเป็นวัสดุพวกโลหะนะครับสแตนเลสเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ เลื่อนลงไปนะครับ มีข้อสังเกตนิดนึงถ้าท่านผู้ชมสังเกตจะมีก้านใบพัดอยู่นะครับจริงๆแล้วต้องหมุนก้านด้วยนะครับว่าไม่ติดนะครับแล้วเราก็เติมผงล้างลงไปผงล้างเติมแค่ไหนครับก็เติมประมาณ20 กรัมนะครับเดี๋ยวผมปาดให้ดูนะครับอันนี้พอใช้ปลายมีดหั่นสเต็กปาดก็จะเห็นว่า20 กรัมประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าปริมาณจานชามเยอะก็เพิ่มได้อันนี้เป็นช่องสำหรับใส่น้ำยาแวววาวนะครับถ้าเต็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกในท้องตลาดนะครับในประเทศไทยก็มีประมาณ 3-4 ยี่ห้อถ้าเต็มอยู่แล้วก็ปิดไม่ต้องเติมนะครับอันนี้ผงล้างจานก็ปิดไปหรือว่าถ้าเราใช้แบบก้อนนี่แบบนี้ครับก็เป็น 3 in 1 เลยเบ็ดเสร็จใส่ก้อนเดียวไม่ต้องเติมน้ำยาอื่นใดนะครับ มาดูที่หน้าจอกันนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับก็จะมีEco นะครับ50 องศานะครับ Normal 65 องศา Intensive 70 องศาแล้วก็ Quick Plus เนี่ย60 องศาอันนี้30 นาทีนะครับในการล้างนะครับ ตอนที่ไปซื้อเลือกซื้อมาเนี่ยนะครับคุณแม่ผมไปด้วยก็ไปเลือกเอารุ่นนี้มาเพราะเหตุว่าเห็นไหมครับใช้งานง่ายก่อนใช้งานเราเปิดสวิตช์ก่อนเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ที่บอกว่าใช้งานง่ายคือเป็นอย่างนี้ครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเลือกฟังก์ชันที่เราต้องการอันนี้ผมตั้งที่ ล้างด่วนนะฮะ30 นาทีนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบเตือนหลังจากที่เราเปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับแล้วก็หมุนตั้งโปรแกรมแล้วกดสตาร์ทนะครับ เครื่องก็จะมีเสียงทำงานแล้วก็มีไฟสัญญาณโชว์ในขั้นตอนที่1นะครับอันนี้ก็เป็นไฟสัญญาณโชว์ทีนี้ท่านผู้ชมครับพอเครื่องทำงานนะครับพอเสร็จงานเนี่ยนะครับพอเสร็จทุกขั้นตอนเนี่ยผมไปดักถ่ายเอาไว้ตั้งกล้องเอาไว้เขาจะดีดตัวออกมาแบบนี้นะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะยังไม่จบการทำงานนะครับจะสังเกตว่าไฟจะอยู่ในดวงที่2เป็นไฟของการอบอยู่นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของการอบแห้งนะครับแต่เดี๋ยวพอเราขยับนิดนึง ถึงเวลาของเขาแล้วก็จะไปไฟดวงสุดท้ายนะครับดวงที่3นะฮะดวงที่3เป็นเรื่องของการจบขั้นตอนนะครับเอามาดูด้านในกันนะครับมาดูด้านในก็จะเห็นว่า จานชามที่ล้างออกมาใสสะอาดดีนะครับใสสะอาดดีอันนี้ชั้นบนนะครับชั้นบนที่ผมวางพวกของเบาๆนะครับเป็นตะแกรงเป็นตะกร้าเป็นแก้วน้ำนะครับอันนี้เห็นไหมฮะมีน้ำค้างอยู่แล้วก็เอียงนิดนึงให้น้ำหยดลงไปนะครับอันนี้เป็นจานรองแก้วกาแฟจานรองเห็นไหมครับก็แวววาวสวยงามทีเดียวนะครับ ของเบาๆวางด้านบนนะครับ อันนี้แห้งแล้วด้วยแต่ว่าอุณหภูมิจะร้อนนิดนึงนะครับตอนนี้ยังร้อนอุ่นๆอยู่นะครับอันนี้เป็นช้อนสแตนเลสนะครับเคลือบ ชุบทองนะครับก็ใช้ได้นะครับล้างได้แต่ว่าถ้าเป็นช้อนทองเหลืองช้อนทองแดงช้อนเหล็กช้อนอลูมิเนียมนี่ไม่แนะนำให้ล้างด้วยเครื่องล้างจานนะครับเพราะว่ามันจะกัดกร่อนทำให้สีไม่แวววาวนะครับ อันนี้แก้วน้ำนี่ แวววาวอยู่นะครับสวยงามทีเดียวนะครับ ก็สะดวกในการใช้งานนี่สแตนเลสนี่ถูกกันมากเลยกับเครื่องล้างจานนะครับพอล้างด้วยสแตนเลสนี่เขาจะแวววาวสวยงามมากนะครับอันนี้ผมใช้ ถาดสแตนเลสนะครับเป็นพานสแตนเลสมาล้างด้วยนะครับพักไว้ก่อนเพราะว่าเขายังไม่เย็นนะครับเดี๋ยวค่อยรื้อเดี๋ยวค่อยจัดเรียงเอาไปเก็บในตู้ใส่จานนะครับก็ปิดเอาไว้นิดหนึ่งเอาละครับเรามาดูข้อมูลด้านอื่นๆกันที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับเรามาว่ากันที่ข้อดีข้อเสียของการใช้เครื่องล้างจานก่อนนะครับว่ากันที่ข้อเสียก่อนเลยข้อที่1ก็คือเปลืองไฟครับเพราะว่าเขาต้องใช้ไฟในการต้มน้ำร้อนนะครับทำน้ำร้อนในการล้างจานชามภาชนะต่างๆนั่นเองนะครับข้อที่2ก็คือต้องใช้ผลิตภัณฑ์เฉพาะในการล้างจานชามนะครับก็คือประกอบด้วยเกลือผงล้างจานเคลือบเงาแวววาวนะครับข้อ3ก็คือต้องบำรุงรักษา ล้างเครื่องและก็ระบบภายในตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับข้อที่4คือผลิตภัณฑ์สำหรับเครื่องนั้นยังมีราคาสูงอยู่นั่นเองครับ ครับมาว่ากันที่ข้อดีกันบ้างนะครับ ข้อดีข้อแรกข้อที่ 1 ก็คือสะอาดครับ เพราะว่าเราล้างด้วยน้ำร้อนนะครับ 50-70 องศา อันนี้ดีมากเลยนะครับสำหรับคุณแม่บ้านที่ชอบทำเบเกอรี่นะครับ ก็จะทราบว่าคราบเนยคราบไขมันต่างๆเนี่ยนะครับล้างด้วยน้ำร้อนนี่สะอาดหมดจดใสแวววาวไม่ทิ้งคราบไม่ทิ้งกลิ่นด้วยนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเขามีระบบ Air Dry ครับ อันนี้คืออบแห้งโดยไม่ต้องเช็ดนะครับ ช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับ โดยเฉพาะในยุคโควิดแบบนี้นะครับ อุณหภูมิความร้อนของเครื่องเนี่ยก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ให้เรามั่นใจถึง สุขลักษณะที่ดีนะครับ ความสะอาดปราศจากเชื้อโรคนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเวลานั่นเองนะครับ ประหยัดตอนไหนครับ ก็คือเราไม่ต้องล้างน้ำที่ 1 ล้างน้ำยาล้างจาน ล้างน้ำเปล่า แล้วถ้าไม่เกลี้ยงก็ต้องกลับมาวนขั้นตอนแรกอีกนะครับ ก็หมายความว่าประหยัดเวลาในส่วนนี้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ จะไปขายของออนไลน์นะครับ จะไปช้อปปิ้งหรือจะไปดูซีรีส์ก็ช่วยให้เรามีเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ ประหยัดเวลาในการอยู่ในครัวนะครับ ข้อที่ 4 คือประหยัดน้ำครับ คือเขาใช้น้ำเพียง 9-11 ลิตร อันนี้แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ แต่สำหรับ Electrolux เขาก็บอกว่าประมาณ 9 ลิตรเป็นต้นไปตั้งต้นนะครับ ข้อที่ 5 อันนี้สำหรับคุณแม่บ้านสุภาพสตรีนะครับ มันช่วยถนอมมือ คือจบปัญหาแพ้น้ำยาล้างจานมือเปื่อยมือพอง อันนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า บางคนก็ไม่ถูกกับพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายคืออันนี้เขาช่วยเพิ่มความสุขในครอบครัวครับ เรามีเวลาในการที่จะอยู่ร่วมกันมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเกี่ยงกันว่าคุณพ่อบ้านจะล้าง คุณแม่บ้านจะล้าง หรือว่าลูกๆทานแล้วทิ้งให้คุณพ่อคุณแม่ล้าง คุณพ่อคุณแม่ติดงานทิ้งให้ลูกๆล้าง อันนี้ก็มีปัญหากันในหลายครอบครัว อันนี้ก็ จบปัญหาไปเพิ่มความสุขในบ้านของคุณด้วยเครื่องล้างจาน เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมได้ชมข้อมูลไปแล้วนะครับ ข้อดีข้อเสียแล้วก็ตัวอย่างของการล้างจานนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็คงจะพอจะชั่งน้ำหนักกันได้ว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ค่าไฟ ค่าเคมีภัณฑ์นะครับ ซึ่งอาจจะแพงกว่าปกตินิดหน่อย แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือความสะดวกสบาย ความมั่นใจในการที่จะล้างจานแบบ ช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดจากการล้างจานชามไม่สะอาดนะฮะ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้จากความร้อนของการล้างจาน แล้วก็คิดว่าข้อมูลนี้น่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปด้วย เผื่อว่าใครสนใจอยากจะซื้อ อยากจะหาเครื่องล้างจานมาใช้นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม มีคำถามก็ฝากเอาไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะรีบหาข้อมูลมาตอบท่านผู้ชมที่สนใจกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ